ครับ หัวบึงรุ่งเรืองทวีทรัพย์แทรคเตอร์น้ำพองนะครับ นำเสนอตัวสามสิบหก แรงปีห้าสิบหก นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันนะครับ นะคมใบมีดเหลือเยอะ ครับ เก็บสีคานใบมีด อย่างเดียวนะครับสีกระทะล้อสีเดิมนะครับ ยางเหลือประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ยางเดิมโอตานิ จากศูนย์นะครับ มาพร้อมผาน สองสองห้า อี Heavy Plus นะครับพร้อมใช้ยาวๆนะครับ เครื่องแน่นเกียร์แน่นนะครับไม่เห่าไม่หอนนะครับ ไม่เห่าไม่หอน นะ คลัตช์เดิมนะครับ คลัตช์เดิมโรงงานเลย เครื่องเดิมคลัตช์เดิมโรงงาน ฝากระโปรงสีสวยเงาวับเลยนะครับสีเดิม นะสีเดิมเก็บแค่สีคานใบมีดนะครับย้ำเก็บแค่สีคานใบมีดนะฮะสีกระทะล้อสีเดิม นะ เครื่องเดิม แน่นเปี้ยเลยนะครับคลัตช์เดิม ยังไม่แกะนะครับสีเครื่องยังสวย นะ นะครับรถคันนี้นะครับแถมสองชิ้น ตามรูปนะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แถมสามชิ้นนะครับ หนึ่งหกสี่ ตาช้าง สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมเล่มทะเบียน สนใจปักหมุดเข้าชมได้ที่หัวบึงรุ่งเรืองทวีทรัพย์แทรคเตอร์น้ำพอง ศูนย์ เก้า สี่ สอง เจ็ด สี่ สี่ แปด เจ็ด เจ็ด